แม่ค้าขี้อวดมาอีกแล้วค่ะ รีวิววันนี้นะคะแมคโครค่ะ WLTOY นะคะ ตัวนี้นะคะ รหัสของเขาคือ หนึ่งหกแปดศูนย์ศูนย์ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันค่ะ หน้าตาสวยงามแบบนี้นะคะ ลูกค้าขาสำหรับแบรนด์นี้นะคะ แบรนด์ WLTOY ค่ะทำแมคโครเขามาด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะบุ้งกีตัวนี้นะคะ ลูกค้าขานี่นี่นี่บุ้งกีตัวนี้มาเป็นเหล็กนะคะ แล้วก็ track ตัวนี้นะคะมาเป็นเหล็กนะคะ ระบบของเขาคือระบบ servo นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ ตัวนี้เขามีควันมาให้ด้วยนะคะ แล้วควันตัวนี้ใช้เพียงแค่น้ำเปล่านะคะ ในเซตนะคะ ลูกค้าขาก็จะมีคู่มืออย่างนี้มาให้นะคะหนึ่งเล่มนะคะ แล้วก็ชุดชาร์จค่ะนี่มีตัวชาร์จตัวนี้มาให้หนึ่งอันนะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะได้มาเป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะคะลิเธียมไอออนค่ะ เดี๋ยวเราไป test กันค่ะลูกค้า หน้าตาจะมาเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าขาอันนี้คือรีโมทเขานะคะ แล้วก็ระบบควันของเขานะคะ ใช้เพียงแค่น้ำเปล่านะคะ นี่เขาจะมีขวดตรงนี้มาให้นะคะ ลูกค้าดูดน้ำนะคะ แล้วก็เติมเข้าไปตรงนี้นะคะ ลูกค้าขานี่เติมตรงนี้นะคะ ให้เต็มนะคะ ใช้เพียงแค่น้ำเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารู้วิธีการทำงานของเขานะคะสำหรับตัวนี้นะคะ มา เปิดตัวรถก่อนนะคะ ลูกค้าก็เปิดที่รีโมทนะคะ เดินหน้านะคะจะอยู่ปุ่มด้านบนนี้นะคะ เดินหน้านะคะ เดินหน้าคู่ค่ะ ถอยหลังคู่ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะอ่าด้านข้างค่ะ ลูกค้าขาซ้ายขวาโอเค อ่าส่วนปุ่มตรงนี้นะคะ ลูกค้าขานี่ฝั่งซ้ายนะคะนี่อ่ะมันจะมีสองปุ่มนะคะ ปุ่มที่สี่นะคะ จะเป็นปุ่มนะคะ หมายเลขสี่นะคะ จะเป็นปุ่มควันนะคะ ลูกค้าขาหมายเลขสี่ก็จะเป็นปุ่มควันนะ อันนี้นะคะใส่น้ำเยอะควันออกเยอะนะคะ ลูกค้าขาอันนี้คือปุ่มสี่นะคะ ปุ่มที่สองนะคะ ลูกค้าขาปุ่มที่สองจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟนะคะนี่อ่า หนึ่งกับสามจะไม่ได้ใช้งานอะไรนะคะ แล้วเราก็มาดูรายละเอียดนะคะ อันนี้ค่ะอ่ะ อันนี้นะคะจะเป็นของเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอาร์มนะคะอันนี้ขึ้นลงนะคะ ลูกค้าขาทำงานแยกส่วนนะคะ ในส่วนของปุ้งกี่เนาะอ่าอันนี้ค่ะ อาร์มยืดขึ้นอย่างนี้นะคะ ยืดขึ้นยืดลงนะคะ หมุนค่ะลูกค้าค่ะอ่า จะเป็นตัวหมุน โอ้ตัวนี้หมุนสามร้อยหกสิบอ่ะลูกค้าค่ะหมุนได้รอบเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็เดินหน้าค่ะทำงานได้เหมือนจริงนะคะสำหรับตัว แมคโคร WLTOY ตัวนี้นะคะอ่า ตัวนี้จะมาเป็นปุ้งกี่เหล็กแล้วก็สายพานเหล็กนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ สนใจนะคะสั่งซื้อได้ที่ร้าน Zero Two นะคะเมกาสะพานเหล็กชั้นห้าค่ะ สนใจสั่งซื้อได้ที่ร้าน Zero Two นะคะเมกาสะพานเหล็กชั้นห้านะคะ อย่าลืมค่ะกดติดตามแม่ค้าไว้ด้วยนะคะ แล้วลูกค้าจะไม่พลาดสินค้าดีๆ แล้วก็สินค้าราคาพิเศษพิเศษได้ที่นี่นะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย